รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
私たち
夢見るアドレセンスです。
こんばんはจากจักรจี้ครับ
こんばんはมิกิอุ้งอุ้งค่ะ
รายการนี้เป็นรายการที่จะแนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจ และเทรนด์ใหม่ล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตั้งแต่อาหารการกินจนไปถึงวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ด้วยรูปแบบการจัดอันดับ และอันดับที่ว่านั้นถูกจัดขึ้นโดยกลุ่มไอดอลที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากจากวัยรุ่นญี่ปุ่นยูเมเมรุอโดเรเซนสมาชิกของวงมีทั้งหมด ห้า คน ซึ่งได้แก่โอกิโนะคารินยามาดะอาคาริชิดะยูมิโอบายาชิเรและคิวกะซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นนางแบบจากนิตยสารแฟชั่นวัยรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปี สองพันสิบสอง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ พวกเธอยังมีกำหนดที่จะเปิดตัวในประเทศไทยอีกด้วย และผู้ที่จะเข้าร่วมการนำเสนอการจัดอันดับนั่นก็คือสองหนุ่มสาวชาวไทยในชุดนักเรียนมัธยมปลายของญี่ปุ่น จักและมิกิ ทั้งสองจะมาถ่ายทอดความรู้สึกและประสบการณ์ที่ได้สัมผัสให้พวกเราได้รู้ถึงความน่าสนใจของประเทศญี่ปุ่นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของญี่ปุ่นเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนั่นก็คือ
Doki Doki Japan
สนับสนุนโดยโตโยต้าไดกินคาโอ พรอมิส
แล้วการจัดอันดับในวันนี้คืออะไรครับ
今日のランキングはせーの、
東京の大人気ラーメンベストスリー。
และในวันนี้ครับจะเป็นการจัดอันดับหนึ่งในอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือราเมงซึ่งเป็นอาหารที่กำลังเป็นที่รู้จักและก็นิยมไปทั่วโลกนะครับ แน่นอนครับว่ารวมไปถึงประเทศไทยด้วยครับ
日本のラーメンはよく食べる？
โอ้ชอบสิราเมงเนี่ยไม่ชอบได้ไงจริงไหม
ใช่ชอบมากเลยค่ะ
อืม
โอ้
แล้วอย่างนี้สมาชิกของวงยูเมโรนี่ชอบกินราเมงซุปอะไรบ้างคะ
何ラーメン
味噌ラーメン。
あ
醤油、
豚骨、うん、塩。
うん、味噌。
いっぱいあるね、種類。
いっぱいある。うん。
อืมอยากกินราเมงแล้วว่ะ
ถ้าอยากกินแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้างั้นเราไปร้านราเมงสุดฮิตที่ทางยูเมโดเลือกให้กันดีกว่านะครับ
今回はラーメンを週さんかい食ているレイが一緒に行ってくれます。
今日も胸がドキドキするような日本の最新スポットを紹介します。
Doki Doki Japan
ไปเลย
สุดยอดราเมงรสเด็ดแห่งโตเกียว ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันที่อันดับ สาม เลยครับ หนึ่งเดียวในโลก ราเมงที่ทำเหมือนการชงกาแฟ
このお店ね、コーヒーと同じ道具を使ってラーメン作ってんだって。しかもさ、味もすごい美味しいしさ、タイでは見られない珍しい作り方なんだって。
เอาละครับ เริ่มกันที่อันดับ สาม สุดยอดราเมงของประเทศญี่ปุ่นกันก่อนดีกว่านะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะว่าแต่พี่กีชอบราเมงปะ
ชอบดีอยู่ที่เมืองไทยกินเป็นประจำ
หรอ รู้สึกว่าร้านเนี่ยนะเดี๋ยวจะบอกว่าอันดับสามเนี่ยยูเมะเอโดะบอกว่าร้านเนี่ยวิธีการทำราเมงเหมือนกับวิธีการชงกาแฟเลย
มันจะเหมือนได้ยังไงวิธีการทำราเมง
ถามจากจากก็บอกไม่รู้
นึกไม่ออกเลยว่าแต่ร้านอยู่ที่ไหน
ต้องมาดู ใช่
จากและมิกิออกเดินทางไปยังสถานที่ดังกล่าว โดยนั่งรถยนต์จากอากิฮาบาระประมาณ ห้า นาทีนะครับ ซึ่งร้านแห่งนี้จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับโตเกียวโดม จุดสังเกตของร้านก็คือจรวดตอร์ปิโด ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่เหนือร้าน อันเป็นที่มาของชื่อร้านเกียวไร ซึ่งเป็นคำที่คนญี่ปุ่นใช้เรียกตอร์ปิโดนั่นเองครับ
โอ้ เอาละฮะ มาเจอกับเครื่องโอ้เครื่อง เครื่องเลือกเมนู
แต่
เครื่องกดอัตโนมัติหมดเลยเฮ้ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
ไม่มีภาษาอังกฤษเลยค่ะ
แล้วเราทำยังไงล่ะทำไงไม่ดีเมื่อกี้ครับ
ดังนั้น มิกิได้ยินมาว่า
ว่าไง
สาวๆยูเมโดบอกว่า ถ้ามากดเครื่องอย่างเงี้ยถ้านึกไม่ออกจริงๆ
อืม อืม
ให้เลือกปุ่มซ้ายบน
อ๋อเหรอ
สำหรับคนที่อาจจะมีปัญหากับบางร้านที่ใช้เครื่องจำหน่ายตั๋วในการสั่งอาหารนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะต้องกดปุ่มไหนแล้วแล้วก็ให้เลือกไปที่ตำแหน่งซ้ายบนสุดนะครับ เพราะตรงนั้นก็มักจะเป็นตำแหน่งที่เกือบทุกร้าน จะใช้เป็นรายการอาหารแนะนำหรือว่าเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมสูงสุดของร้านนั่นเองครับ
แล้ว
ทั้งสองจะได้เลือกเมนูที่ตำแหน่งซ้ายบนของตู้
นี่เราก็จะได้ตั๋วมานะคะเป็นแบบนี้
อ่า เฮ้ยดีนะ ดูอบอุ่นเป็นกันเองดีนะ ดูร้านเนี่ยนะฮะ
นั่นสินะว่าแต่เห็นอะไรนี่ไหม
อืม เนอะเออมันคืออะไรอะอะไรอะ
มันคล้ายๆกับเครื่องทำกาแฟ
โอ้
มันอาจจะเป็นกาแฟแบบใหม่
เหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเขาขายกาแฟเดี๋ยวนี้มันร้านราเมง
เอ้ามันก็ไม่แน่ไง มันอาจจะแบบว่ามีอะไรเป็น
เหรอ
service พิเศษ
อ๋อเหรอ
อ่า
เดี๋ยวถามกันดีกว่าซื้อมาเซ็นซื้อมาเซ็นเอ่ออันนี้คืออะไรฮะ มีมีมีกาแฟขายด้วยเหรอฮะ มีเครื่องชงกาแฟเนี่ยฮะ
コーヒーではないですね。ラーメンですね。
โอ้เหรอ นี่ไม่ทำบะหมี่เหรอเนี่ย
はい。
และนี่ก็คือไซฟอน เครื่องชงกาแฟระบบสูญญากาศ ซึ่งที่นี่จะเอาเนื้อปลาโอตากแห้งชั้นดี ที่ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ มาใช้ทำน้ำซุปด้วยวิธีการเดียวกับการชงกาแฟครับ และด้วยวิธีนี้จะช่วยดึงเอารสชาติส่วนที่ดีที่สุด และก็กลิ่นหอมของปลาตากแห้งออกมาได้อย่างครบถ้วน โดยที่ไม่เสียคุณค่าใดๆไปเลยครับ
今ここに落ちたところで、この中に全てのうまみと香りがここに凝縮されてるんですよ。で、真空状態なんで逃げることがないんですよね。まあ、食べてもらえば分かると思います。
อืม
今まで食べたことない味だと思います。
เออมันแปลกมากเลยนะเนี่ยนะแสดงว่าน้ำซุปมันต้องเข้มข้นมากกว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าใช้วิธีการนี้มันน่าจะยุ่งยากมากกว่าเดิม
อืม
この、あの作り方であの作ってるラーメン屋さんは日本ではここしかありません。
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ย อันนี้อะไรฮะอันนี้อะไรฮะ
これは、えっとですね、魚の出汁を泡状にしたエスプーマというものです。
ฮอนคาคุชูกะโซบะที่ใช้น้ำซุปราเมงสุดดั้งเดิม ที่สืบทอดกันมานานตั้งแต่อดีต
อิตาดากิมาส
いただきます
ซุป
โอเค
โอ้ยหอมมากเลยฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ความรู้สึกของแบบ
อร่อยอ่ะ
ซุปปลาแบบเข้มข้นมากอะ
อืมคือกลิ่นปลาเนี่ยแรงมากค่รับคือกลืนเข้าไปเนี่ยโอ้โหทั้งหน้าเนี่ยครับเต็มไปด้วยกลิ่นปลาฮะแล้วมันหอมมากครับอืมแค่ซุปก็อร่อยแล้วครับ
ใช
ありがとうございます。
เออ
ありがとうございます。あのうちの、あの自慢はですね、化学調味料とかそういう、そういうものは一切使っておりませんので、とっても健康で体にいいラーメンになります。
เดี๋ยวลองลองเส้นก่อนลองเส้นก่อนอ่าอืมนุ่มเนาะเส้นนุ่มเนาะนุ่มเนาะ
ใช่กำลังพอดีเลย
อืมอืมแล้วเส้นคือแบบไม่หนามากไม่เล็กมากนะ
อืม
ขนาดกำลังได้เลยอ่ะอืมนุ่มเนี่ยนี่คือต้องบอกว่าอันดับสามแค่อันดับสามเนี่ยนะครับก็ประทับใจมากแล้วตั้งแต่เข้าร้านมานะครับตั้งแต่ตอร์ปิโดเอยเจอเครื่องชงกาแฟอีก
อืม อืม
วิธีการที่แปลกประหลาดไม่เคยเจอมาก่อน
แล้วก็มีกับให้เลือกอีกสามอย่าง
อืม เออ
รวมถึงเส้นด้วยค่ะ
ครับ
ที่ลวกออกมาได้พอดีมาก
นี่ขนาดจะไม่พูดถึงรสชาติเลยนะที่มันอร่อยมากทั้งน้ำซุปเอยตัวกับเอยตัวเส้นเอย
ใช่แล้ว วิปครีมอีกวิปครีมอีกเราชอบมากเลยอ่ะเออคือดูแปลกนะไม่เคยเห็น
วิปครีมอีก <laughs> เออเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะเรื่องของกลิ่นเรื่องของรสชาติร้านเนี้ย
อืม
ให้เต็มเลยอร่อยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ありがとうございます。ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>
เริ่มหิวกันบ้างหรือยังครับ ไปติดตามในอันดับ สอง กันเลยดีกว่า ราเมงรูปแบบใหม่กับ สอง ความอร่อยในชามเดียว
あの料理とラーメンを組み合わせた新感覚ラーメンのお店なんだって。
しかもラーメンは一度で二度楽しめて大人気のお店なんだよ。
そうなの？
もうさ、イタリアン好きのタイの人もきっと気に入ってくれるよね。
そうだよね。
えー、ถึงอันดับสองแล้วนี่
มาสักพักแล้วอ่ะ
อันดับสองเนี่ยที่ส่งมา
ทั้งสองกำลังเดินทางไปยังร้านเป้าหมายอาจิกายะห่างจากสถานีชินจูกุประมาณสิบนาทีเป็นย่านของคนออฟฟิศและโรงเรียนนะครับซึ่งจะมีร้านแบบไหนอยู่ที่นี่กันแน่นะ
เฮ้ยร้านนี้ใช่หรือเปล่า
ดูยังไงก็ไม่เหมือนกับร้านราเมงเลยใช่ไหมครับนี่มันเป็นร้านอาหารอิตาเลียนชัดๆเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับこんにちは
こんにちは
บอกตามตรงครับว่าแบบดูร้านด้านนอกแล้วเข้ามาร้านด้านในเนื้อก็เป็นร้านอาหารอิตาลีแบบนี้เคยมีคนแบบเข้าผิดมาป่ะว่าแบบเฮ้ยเข้ามาสั่งอาหารอิตาลีอ้าวเฮ้ยทำไมมีแต่ราเมงอ่ะ
初めの頃はもうほ、ほとんど
โอ้โห
เหมือนเราเลยเนาะ
แสดงว่าเข้ามางงกันหมดเลยเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ร้านอาหารอิตาลีนี่มันร้านราเมงเนี่ยนะฮะอย่างนี้แสดงว่ามีเมนูที่มันผสมผสานระหว่างราเมงกับอิตาลีนะฮะ
トマト使ったりチーズ使ったり
ว้าวนี้ขอลองชิมดูเลยได้ไหมฮะตอนนี้เลยครับ
どうぞどうぞ
ให้โอ้ขอบคุณครับ
ありがとうございます
ใช่
แล้วปกติจะเคยเห็นแต่สปาเกตตี้เนาะ
อืมใช่อ๋อ
はい
โอ้มาแล้ว
はいどう
โอ้
ดิวอิตาเลียนเป็นราเมงสไตล์อิตาเลียนซึ่งมีคุณอิจิสึกะเจ้าของร้านที่เคยเป็นทั้งเชฟและมีประสบการณ์ในการเปิดร้านอาหารอิตาเลียนมาก่อนเมนูนิยมของที่นี่ก็คือฟอร์มาจแฮมสดราเมงที่ฟังแค่ชื่อก็น้ำลายแทบจะไหลเลยล่ะครับน้ำซุปเข้มข้นจากไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเส้นบะหมี่ที่ทำจากแป้งพาสต้าสูตรพิเศษโรยหน้าด้วยครีมชีสแบบเต็มๆและโกกอนโซล่าชั้นดี
มันน่ากินมากเห็นชีสปะ
เอออ๋อนี่คือชีสเหรอเนี่ย
ใช่แล้วนี่คือชีสいただきます
いただきますกินแล้วครับ
えっと最初はあのあまりかき混ぜないでこの麺にチーズをつけて食べるようにしてチーズは自然に溶けますんで。
โอ้ชีสยืดๆแบบนี้อืม
อร่อยโอ้ชีสมันเข้มข้นมากเลยนะครับแล้วก็แบบถึงพริกถึงขิงมาก
แบบนี้แหละที่ตามหามานาน
และอีกอย่างหนึ่งคืออารมณ์ของเส้นราเมงนี่เหมือนคล้ายๆสปาเกตตี้เลยเนี่ยแล้วตอนนี้คือ Parma ham แล้วกินยังไงครับ Parma ham
ハムはあのこう麺に巻いて食べるとかそういう感じで。
จะว่าไปนะอย่างนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยที่เอาเส้นมาผสมกับชีสแบบนี้
ครับรสชาติแบบนี้ครั้งแรกเลยนะฮะโกจิโซซามาเดชิตะ
เอา
แบบญี่ปุ่นเลยนี่แหละอิ่มแล้ว
อิ่มมากมาก
สบาย
まだまだあります。
ยังไม่เสร็จ
まだあります。ちょっと待って。
แล้วมีอะไรเหรอฮะแล้วอะไรอ่ะ
หลังจากนี้ปริศนาของราเมงที่จะได้สองความอร่อยในชามเดียวก็จะถูกเปิดเผยแล้วพบคำตอบได้ในช่วงหน้านะครับ
Doki Doki Japan ドキドキジャパ
จากและมิกิได้ทานราเมงของร้านในอันดับสองกันจนเสร็จแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เข้าใจปริศนาที่เหล่าสาวๆยูเมะอโดได้ฝากเอาไว้กับราเมงที่ได้ถึงสองความอร่อยในชามเดียว มันคืออะไรกันแน่นะ
เอาเมนูอะไรมาให้เหรอเราก็
เอ
เราก็กินหมดแล้วนี่
อ
ไม่เหลือสักเส้นเลยเนี่ย
แต่
はい、こちらをどうぞ。
อ๋อ
美人ご飯です。
ฮะ
これをここに入れて。
คือคือให้ใส่ข้าวลงไปในนี้นะฮะ
อ๋อ
えー
โอ้ เหรอเขากินกันอย่างนี้เหรอฮะนี่มันคืออร่อยสองครั้งที่ยูเมะอโดได้บอกเราอะ
ไอ้อย่างเงี้ยนะ
เนี่ยเหรอ
เจ้าของร้านได้ไอเดียเมนูนี้มาจากการที่อยากจะนำริซอตโต้ข้าวผัดอิตาเลียน มาใช้กับโอชาสึเกะข้าว
เออเหมือนเลยอะ
ว้าว
ราดน้ำชาของญี่ปุ่นนั่นเอง
แบบนึง
อืม
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เฮ้ยมัน คราวนี้คือแบบเหมือนเหมือนกับ
อืม
กินข้าวกับน้ำซุปแต่เนี้ยพอลองกินแล้วมันก็เข้ากันจริงๆนะ
อืม
คือว่าเมื่อกี้ตัวราเมงกับชีสแล้วก็ปาร์มาแฮมเข้าแล้ว
อืม
เฮ้ยอันนี้มันก็แบบลื่นคอกว่าเหมือนกับ
มันคนละแบบอะแต่คือมัน
เออ
มันใช่อะมันได้ใครที่ชอบชีสนะคะต้องบอกเลยว่านี่มัน
ฮะ ครับ
ต้องมา
อืม
เออ
นอกจากนี้นะครับที่นี่ยังเป็นร้านราเมงแห่งแรกที่ถูกแนะนำไว้บนมิชลินไกด์อีกด้วย ยิ่งทำให้จักรและมิกิรู้สึกอิ่มเอม ที่ได้กินอาหารในร้านระดับติดดาว และแล้วก็มาถึงร้านสุดท้ายของวันนี้ อันดับที่หนึ่งราเมงที่ต้องรอถึงสองชั่วโมง สุดยอดราเมงของโตเกียว
日本の口コミサイトで東京で一番を取った店なの。本場東京の味を今日は並んででも確かめてみたくない？
อืม
ね。
โอ้ยเอาละ มาถึงร้านราเมงอันดับหนึ่งแล้ว
อยากรู้แล้วสิว่าเป็นยังไง
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอันดับสามเราก็ได้ลองแล้ว
อันดับสองก็ลองไปแล้ว
อันดับสอง มาถึงอันดับหนึ่งเนี่ยนะฮะได้ยินมาว่า
มัน ต้อง
ร้านรู้สึกร้านอิโตนะฮะ อ๋อนี่ไงเฮ้ย
เฮ้ย
นี่แถวเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ใช่แล้วล่ะครับ ร้านราเมงในอันดับที่หนึ่งนี้ เป็นร้านที่มีคิวยาวเหยียดแบบนี้ทุกวัน ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากอาซากุสะ เมืองชินโคอิวะ เขตคาซึชิเกะ ซึ่งโคบายาชิเรแห่งยูเมะเอโดะได้ล่วงหน้าไปรอต่อแถวให้จักรและมิกิกันแล้วครับ เหตุผลที่สาวๆยูเมะเอโดะได้เลือกร้านเมนยะอิโต้แห่งนี้เป็นอันดับหนึ่ง นั่นก็เพราะว่าที่นี่ได้คะแนนโหวตสูงสุดบนเว็บไซต์อาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศญี่ปุ่น นั่นก็ยิ่งทำให้ที่นี่ได้รับความนิยมมากขึ้น จนมีคิวยาวแน่นแบบนี้ แม้แต่บะหมี่ถ้วยที่วางขายอยู่ตามหน้าร้านสะดวกซื้อ ก็ยังมาจากเมนยะอิโต้แห่งนี้นี่เอง
ขนาดนี้แต่ว่าเขาเข้าแถวเป็นระเบียบเนาะ
ครับ
เออไม่เหมือนของบ้านเรานะที่ขอบัตรคิวใช่ไหมแล้วพอเสร็จเราก็บอกว่าเอ้ยเรามากันกี่คน
อืม
แล้วก็ไปไหนก็ไปถึงเวลาคิวก็มา
อืม
ทีนี้อยากรู้จังเลยว่าแต่จังที่นี่เขาเวลาต่อแถวเนี่ยเขาต่อกันยังไงถ้าคนยาวมากๆไปถึงนู่นเลยอะ
それがこちらです。
อ๋อ
ご案内図。
มีอะไรตรงนี้เหรอ
はい。今私たちは一番にいるんですけど、このまま並んでしまうとですね、マンションとか近くの人たちのご迷惑になるので、こうやって並ぶ場所が決まってます。
คือแบบแถวสุดแค่ตรงนี้แต่มันยังไม่หมดแถวไม่ต่อฝั่งนู้นต่อนะฮะ
はい。
อ๋อแล้วดูดูลองสังเกตโอ้โหนี่ทางดูนั่งรออยู่ใกล้จะถึงคิวก่อนเราอีกนะเนี่ย
ใช่แล้ว
คุยกับเขาหน่อยดีกว่าพวกเรามาจากเมืองไทยครับเห็นว่าร้านเนี้ยชื่อดังมากก็เลยแบบอยากจะขอมาลองชิมด้วยหน่อยฮะ
僕はこれでさんかいめなんですけど、自信を持っておすすめできるラーメン屋さんだと思います。
อืม
แล้วมีคิวยาวขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงลำบากไหมต้องมากินหรือว่าเฮ้ยมันอร่อยมากขนาดนั้นต้องมาต่อแถวเพื่อให้ได้กิน
もう並んだ価値以上に美味しかったです。
เพราะเราได้ลองสัมผัสดูสักหน่อยว่าเฮ้ยราเมงอันดับที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่
นะฮะหรือว่าจะเป็นร้านโปรดอีกหลายรอบที่ได้มาเจอกันอีกบนแถว
หลังจากรอไปอีกร่วม สี่สิบ นาที ก็ถึงคิวของทั้ง สาม คนสักทีนะครับ
เออมีมีเมนูภาษาอังกฤษหรืออะไรไหมฮะเพราะอ่านไม่ออกครับตู้ภาษาญี่ปุ่นหมดเลยฮะโอ้ English menu อ๋อ
English menu
ให้พูดเลยนะฮะ
ที่ญี่ปุ่นเองก็มีบางร้านที่จะมีเมนูเป็นภาษาอังกฤษสำหรับลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ ถ้ายังไงก็ลองถามพนักงานดูก่อนได้ อย่างร้านนี้ก็จะมีเมนูภาษาอังกฤษด้วยเช่นกันครับ
เฮ้ยได้นั่งได้อยู่ในบรรยากาศร้านราเมงนี่มันสุดยอด
และเมื่อเป็นร้านอันดับหนึ่งก็ต้องมีกฎพิเศษ เพื่อจะได้เพิ่มความอยากในการกินกันให้แบบสุดๆไปเลย
じゃん実はここでお二人にサイコロを振ってもらいます。
และกฎนั้นก็คือ ลูกเต๋ากุมชะตา ซึ่งจะมีชื่อของทั้งสองคนขึ้นชื่อของใครบนหน้าเต๋าก็จะได้ทาน คนที่ไม่มีก็ต้องอดแม่มันช่างบีบคั้นอะไรกันอย่างนี้
เฮ้ยนี่รอมาตั้งเป็นชั่วโมง นี่เราอุตส่าห์กินอันดับสามอันดับสองเพิ่งมารอกินร้านอันดับ
หนึ่ง
ให้เลจังโยนดีกว่าเพราะเลจังไม่มีชื่อในนี้น่าจะแพ้สุดแล้ว เลจังครับฝากความหวังของคนที่
ฝากความหวังไว้ด้วยนะคะ
ราเมงอันดับหนึ่งนะฮะ
สุดท้ายคนที่จะได้ทานสุดยอดราเมงของร้านนี้จะเป็นใครกันแน่
Doki Doki Japan Doki Doki Japan はい、三、二、一。
One
ミッキー。
มิกกี้ ติดใจด้วยนะพี่ศักดิ์เย้
อุตส่าห์รอมาทั้งชีวิตเพื่ออยากกินร้านอันดับหนึ่ง
イケメンです。
ありがとうございます。
はい、特製の並盛りです。
โอ้
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อันนี้ของใครอ่ะ
โอ้
こちらですดูนี่ดิ
โอ้ยหิว
เร่เลือกเมนูอันดับหนึ่งของร้านซึเคเมนสูตรพิเศษ
โอ้ รอรออีกชามเฮ้ย
特製の濃厚魚介ラーメンです。
มาแล้วว้าว โอ้ยหอมสุดยอดเลย
ส่วนมิกิเลือกเป็นราเมงแบบธรรมดาก็จริง แต่นี่แหละคือเมนูยอดนิยมที่นำไปทำเป็นบะหมี่ถ้วยอีกด้วยนะครับ
โอ้ อ่า
どうですか？
สุดยอดเลย มันเข้มข้นสุดๆเลยค่ะ แล้วก็จะได้กลิ่นของน้ำซุป เป็นน่าจะเป็นสต๊อกนะ แล้วก็ได้กลิ่นของซุปปลาด้วย ยอดจริงๆขอบอก
อ่ะตามสบายตามสบาย ตามสบาย
ランキング今日さん軒回ってきてどうでしたか？
ผมก่อนแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าราเมงของที่หลากหลายมาก คนไทยบางครั้งจะยินคำว่าราเมง แต่ว่าเฮ้ยราเมงอาจจะแบบมีอยู่ไม่กี่อย่าง จริงๆแล้วไม่ใช่พอมาถึงญี่ปุ่นเนี่ยราเมงมันมีหลากหลายมาก เนี่ยดูอย่างมีแห้งมีน้ำมีเครื่องปรุงวัตถุดิบที่แตกต่างน้ำซุปที่แตกต่างเส้นที่แตกต่างกัน
もっともっといろんなラーメンがあるのでまたぜひ来てください。
ได้เลยไม่มีปัญหาฮะเพราะว่าผมสัมผัสมาสองร้านแล้ว รู้สึกว่าสุดยอดมากเลย แต่ว่าร้านนี้เนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยไม่ได้กิน
เป็นยังไงกันบ้างครับกับสามอันดับสุดยอดราเมงรสเด็ดแห่งโตเกียวที่ได้แนะนำกันในวันนี้ถูกใจเมนูไหนกันบ้างครับ
さあ次回のテーマは富士山の見える遊園地富士急ハイランドです。
ตอนต่อไปยามาดะอาคาริจะพากันไปตะลุยเครื่องเล่นสุดหวาดเสียวกันที่ฟูจิคิวไฮแลนด์ กับประสบการณ์ที่ทั้งสามจะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต บ้านผีสิงสุดสยองที่น่ากลัวที่สุดของญี่ปุ่น ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด
絶叫好き組。
そう、結構好き。
でも大好き、レイも絶叫。
私も好きだけど、なんか直前になってあ無理って。
ゆみはね絶対ね富士急は無理だと思う。
本当に？やっぱ結構強烈なの？強烈。
もう絶叫っていう絶叫だから。
本物だよ本物。
乗ったらどんな感じになっちゃうの？
もうテンション上がっちゃって、わーって感じかな。みたいな。
私はね、あの乗る直前まですごいワクワクしてて、でやってやってやってガッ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 ってもうずっとこのままで降りてで終わったって、うん面白かったって真っ青になって。
いやいやいや、もう想像できるもん。
ということで来週は富士急ハイランドです。皆さん最新情報を調べる宿題忘れずに。
はーい、バイ夢。
バイバーイ。
バイバイ。
Doki Doki Japan。